ขนมจีนบุฟเฟ่ต์2ที่ครับ
คนละ69 บาทนะคะ ตักไม่อั้น แต่ว่าถ้าทานไม่หมดเนี่ย ทางร้านขอปรับขีดละ100นะคะ
ป๊อปพอก่อน
ร้านเราไม่อนุญาตให้เอาชามมาเองนะคะ
ก็ร้านไม่ระบุชัดเจนตั้งแต่แรกอะ
ป๊อปทำอะไรอ่ะมันน่าเกลียดนะเนี่ย
มันน่าเกลียดตรงไหนโดใครๆเขาก็ทำแบบนี้แหละ โด นี่แหละร้านขนมจีนบุฟเฟ่ที่ป๊อปอยากกินน่ะ
งั้นจัดดิโดหิวอยู่พอดีแหละ ป๊อป เอาจานมาทำไมเหรอ
จะเอามากินที่นี่แหละไม่ต้องถามเยอะเข้าร้านเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
เอาขนมจีนบุฟเฟ่ต์2ที่ครับ
คนละ69 บาทนะคะ ตักไม่อั้น แต่ว่าถ้าทานไม่หมดเนี่ย ทางร้านขอปรับขีดละ100นะคะ มันเป็นกฎของทางร้านค่ะ
ค่ะ พูดจบหรือยังคะเนี่ยพอดีว่าหิวมากเลยค่ะ
เชิญลูกค้าตามสบายเลยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
โอเค
คุณลูกค้าคะ ทางร้านเรามีจานให้นะคะ ไม่อนุญาตให้นำชามมาเองค่ะ
ไหนอะกดร้าน ไม่เห็นจะมีเลย
ป๊อป โดว่าเอาจานของที่ร้านดีกว่าไหม มันแบบเนี้ยมันดูน่าเกลียดอะโดอายคนอื่นเขา
นี่โด เรามาเสียเงินกินเราไม่ได้มาขอเขากินฟรีสักหน่อยจะเอาชามที่ไหนมาตักมันก็ได้หมดแหละอีกอย่างที่ร้านเนี้ยก็ไม่เห็นจะมีกฎเลยว่าห้ามเอาชามที่บ้านมาตักไม่เห็นมีเลย นี่เธอ เป็นลูกจ้างใช่ไหม ไปตามเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้เลย คนแบบฉันเนี่ยไม่คุยกับลูกจ้าง ไปตามเจ้าของร้านมาจะคุยให้รู้เรื่อง น่ารำคาญ
เออค่ะ คุณหวานคะ มีลูกค้าเอาชามจากที่บ้านมากินขนมจีนบุฟเฟ่ต์ร้านเราค่ะ
ร้านเราไม่อนุญาตให้เอาชามมานี่
ฉันบอกเขาแล้วค่ะ แต่เขาไม่ยอม เขาจะคุยกับเจ้าของร้านให้ได้เลย
แบบนี้อีกแล้ว ฉันเจอลูกค้าแบบนี้อีกแล้ว คุณลูกค้าคะ ร้านเราไม่อนุญาตให้เอาชามมาเองนะคะ
ก็ร้านไม่ระบุชัดเจนตั้งแต่แรกอะอีกอย่าง ฉันก็ใส่ชามไปแล้วด้วย จะเอายังไง อะหรือว่าจะให้เทไว้เหมือนเดิมได้นะ
งั้นแบบนี้นะคะ ครั้งนี้ใช้ชามที่ลูกค้าเอามาก่อนก็ได้ค่ะ แต่ครั้งหน้าทางร้านไม่อนุญาตแล้วนะคะ
ก็แค่นั้นแหละ เรื่องเยอะเรื่องมาก ยอมยอมตั้งแต่แรกเนี่ยก็จบละ ถอยสิ
ป๊อปแต่โดว่ามันก็น่าเกลียดจริงๆนะ จานที่ร้านก็มีอ่ะป๊อปไม่น่าไปเอาจานมาจากบ้านเลย
นี่โด ดูชามที่ร้านสิ ตักแค่ทัพพีเดียวเนี่ยก็ล้นชามไปแล้ว นี่ มันต้องชามแบบนี้ชามที่เราเอามาเนี่ย ถึงจะตักได้เยอะๆมันถึงจะคุ้มไม่ต้องเดินบ่อยตักรอบเดียวจบเลย เห็นปะ
ป๊อปพอก่อนมันเยอะไปกินไม่หมดโดนปรับนะ
เอ้ย กินหมดอยู่แล้ว ต้องรู้เยอะหรอก
งั้นโดไปรอที่โต๊ะนะ
อืม
โห ตักเยอะขนาดเนี้ย จะกินหมดไหมเนี่ย
กินไม่หมดก็ต้องโดนปรับ ทำบุฟเฟ่ต์มันก็ต้องทำใจ ฉันชินแล้ว
แต่เราไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้เลยนะคะคุณหวาน
อืม ฉันก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละ เออฝน เธอไปซื้อผักมาเพิ่มหน่อยสิ เดี๋ยวฉันดูลูกค้าเอง ยังไงเงินก็ไปเอาที่โต๊ะทำงานละกัน ฉันวางไว้แล้ว ส่วน list รายการฉันก็จดไว้ให้ละ
ได้ค่ะ
อืม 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 อร่อยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ
ป๊อป
อะไรอ่ะ
กินให้มันดีๆหน่อยได้ไหมนี่มันเลอะโต๊ะไปหมดแล้วเนี่ย โดอายคนอื่นเขานะ
ทำไมอ่ะโด ป๊อปเสียตังค์นะป๊อปไม่ได้มากินฟรี
ก็รู้ว่าเสียตังค์แต่กินให้มันดีๆหน่อยได้ไหม มันดูไม่มีมารยาทอะ
นี่โด ป๊อปก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ โดไม่ต้องไปอายใครหรอกเชื่อป๊อปเถอะอย่าไปแคร์ไอ้ปากหอยปากบัวอะไรนั่นเลย ตีนไก่หมดแล้วอะเราเพิ่มดีกว่าเหรอ
ป๊อป ยังเต็มจานอยู่เลยดูลูกชิ้นดิ ตีนก็มีอยู่เนี่ยชิ้นหนึ่งอ่ะกินให้มันหมดก่อนได้ไหมค่อยไปเอา
อุ้ย ได้ไงอะโด เดี๋ยวมันหมดก่อนทำไงอะไม่ได้หรอก ไปก่อนละ อืม โอ้ยอิ่มจังเลยอ่ะ
ป๊อป นี่มันยังไม่หมดเลยนะ
อุ้ย โด ช่วยป๊อปกินหน่อยดิป๊อปไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่เอาอ่ะ โดก็อิ่มแล้วเหมือนกันอ่ะก็บอกแล้วนี่ว่าให้ตักพอดีกิน แล้วตักมาเสียขนาดนี้โดนค่าปรับไม่แน่
นี่ เอาไงดีอ่ะป๊อปไม่อยากเสียค่าปรับอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ป๊อปอยากจะตักมาเองอ่ะ แล้วครั้งเนี้ยโดไม่จ่ายด้วย ป๊อปจ่ายเองแล้วกัน ป๊อปทำอะไรอ่ะ
ก็ ป๊อปไม่อยากเสียค่าปรับไงโด
ป๊อปมันน่าเกลียดนะเนี่ย
มันน่าเกลียดตรงไหนโดใครๆเขาก็ทำแบบนี้แหละ ไม่มีใครเขาอยากเสียค่าปรับหรอกนะป๊อปคนหนึ่งไม่ยอมเสียเด็ดขาด
ป๊อป นี่ โดไม่ไหวกับป๊อปอะนะ ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยกินก็เลอะเทอะสกปรก เห็นมันตักของเนี่ยไม่เกรงใจคนอื่นเลย ถ้าป๊อปยังทำตัวแบบนี้เนี่ย โดว่าเราเลิกกันเถอะ
โด
แล้วนี่ก็ขนมจีน
เฮ้ย
โดไปก่อนนะ
โด โดจะเลิกกับป๊อปแบบนี้ไม่ได้นะโด โด กลับมาก่อนโด โถ่ย อะไรอะเรื่องแค่นี้ทำไมต้องบอกเลิกด้วยเนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับไปร้องไห้ที่บ้านก็ได้ หาวิธีให้ไม่โดนค่าปรับก่อนละกัน เก็บตังค่ะ
คนละ69 บาท ทั้งหมดเป็น138 บาทค่ะ
นี่ค่ะ140ทอน2 บาท
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรของแกเนี่ย
ลูกค้าต้องจ่ายค่าปรับด้วยค่ะ
ค่าปรับบ้าบออะไรนี่ ฉันกินหมดชามไม่เหลือสักชิ้นจะมาปรับได้ไงฮะ
แน่ใจเหรอคะว่ากินหมด ไม่ใช่ว่าแอบเทใส่กระเป๋านะคะ
พูดบ้าอะไรอย่ามากล่าวหาฉันนะ
คุณหวานคะ ฉันเห็นลูกค้ากินไม่หมดแล้วเทใส่กระเป๋าค่ะ
คุณลูกค้าคะ ฉันขอดูกระเป๋าหน่อยค่ะ
โห ช่างเลยค่ะ
ทั้งหมด10 ขีด ค่าปรับ 1,000 บาทค่ะ
โห ค่าปรับขนมจีนบ้าอะไรตั้ง1,000น่ะ
คุณตักมาไม่เกรงใจคนอื่นเขาแบบนี้พอกินไม่หมดก็เหลือทิ้งขว้าง สมควรแล้วล่ะค่ะที่ต้องจ่าย
เออ ฉันจ่ายให้ก็ได้ แต่ครั้งหน้าเนี่ยฉันจะไม่มากินที่นี่อีกขอให้เจ๊ง
ก็ดีค่ะไม่ต้องมาอีกนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรของเธออีกเนี่ยฮะ
เอาชามของคุณไปด้วยค่ะ
ขอบใจมากนะฝน ลูกค้านิสัยแย่แบบนี้ฉันไม่อยากเจอเลยจริงๆ
งั้นเดี๋ยวฝนเอาไปเก็บนะคะ
ขอบใจนะ กินเละเทะไม่สมกับเป็นผู้หญิงเลย
เฮ้ย จริงด้วยเหรอป๊อป
เฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งจริงด้วย แล้วแกจะไม่มาช่วยพวกฉันขายเกี๊ยวทอดแล้วเหรอ
ฉันมีเงินตั้ง12 ล้าน จะมาให้ยืนขายเกี๊ยวคงเกี๊ยวทอดลำบากตากลมตากแดดแบบนี้ไม่เอาหรอกจ้ะ
เผาๆบ้างก็ดีนะแกฉันรู้ว่าแกมีเงินเยอะ
ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอกนะ ห่วงแต่ตัวพวกแกเองดีกว่าเนาะ
เกี๊ยวทอดเด้อครับเด้อเกี๊ยวทอดเด้อ20 บาท ฮ้อนๆเด้ จะสวยๆเกี๊ยวทอดไหมครับ เฮ้ย
คุณ เป็นไรปะคะน่ะ
คุณครับ
เฮ้ย นี่ป๊อปนี่
หวาน โด
งั้นไปนั่งก่อนดีกว่าไป
อืม
ไงแกมา เป็นลมแบบนี้ได้ล่ะ
ฉัน ไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้วอ่ะ ฉันเพิ่งขึ้นมากรุงเทพเพื่อมาหางานทำ แต่ว่า โดนคนขโมยกระเป๋าตังค์แล้วก็พวกเสื้อผ้าโทรศัพท์ไปหมดเลยอ่ะ ฉันก็เลยเป็นแบบที่พวกแกเห็นเนี่ยแหละ
โอ้ย แกนี่โชคร้ายจริงๆเลยนะเนี่ย
แล้วแบบเนี้ย แกจะเอายังไงต่ออะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เงินก็ไม่มีกะว่าจะกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนแต่ก็ ไม่รู้จะกลับยังไงอะ
โอ้ยเรื่องนั้นนะค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันแต่ตอนนี้ฉันว่ากินอะไรรองท้องก่อนไหมเนาะจะได้ดีขึ้น
ไปเอาสิ ไปเอาไป
โอ้ย
เออคนเรามันโชคร้ายอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม กินก่อน
เออค่อยๆดิ เดี๋ยวก็สำลักหรอก ติดคอทำไงเนี่ย อืมค่อยๆกินก็ได้เดี๋ยวติดคอ อ๋อสงสัยหิวจัด อืม
ฉันขอบใจพวกแกมากเลยนะ แล้วนี่ พวกแกขายเกี๊ยวอยู่ที่นี่เหรอ
อืม ก็ขายมาหลายปีแล้วนะ
เอา จะว่าอะไรไหมอ่ะถ้าฉันจะขออยู่กับพวกแกก่อนอ่ะ คือจะให้ฉันช่วยขายของอะไรก็ได้นะฉันขอแค่มีที่นอนก็พออะ
ได้สิแกมาอยู่กับพวกฉันก่อนก็ได้ มาช่วยกันขายเกี๊ยวเนี่ยแหละไม่เป็นไรหรอก
ขอบใจพวกแกมากเลยนะ ถ้าฉันตั้งตัวได้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาเช่าห้องอยู่เอง
อิ่มยัง กินต่อก็ได้นะ
มาจ้าเกี๊ยวร้อนๆค่ะเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลยนะเกี๊ยวจ้า เฮ้ย โอเค เดี๋ยวฉันมานะ
เมื่อกี้แม่ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาสั่งเท่าไหร่นะ
50
เอ้ย จำไม่ได้เฉยเลย เดี๋ยวแม่เขามากี่โมงนะ
น่าจะ อีกสักพักมั้งรอ
เอองั้นเดี๋ยวค่อยก็ได้จะได้กรอบ
โอ้ยเยป๊อป นี่แกซื้อลอตเตอรี่มาตั้งเยอะตั้งแยะวะเนี่ย
โอ้ย ก็จะได้ลุ้นหลายใบไง
เดี๋ยวนะ แล้วนี่ แกไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อวะ
ก็เงินในกระปุกไง
ฮะ เงินในกระปุกนั่นมัน เป็นเงินทุนซื้อเกี๊ยวของพวกเรานะ
นี่พวกแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะถ้าฉันถูกรางวัลมาเนี่ยเดี๋ยวฉันคืนแกให้
นี่แล้วถ้ามันไม่ถูกล่ะจ๊ะจะทำไง
นี่ ดู แก หัดพูดให้มันเป็นมงคลหน่อยได้ปะ
แล้วถ้ามันเป็นอย่างที่โดพูดอะจะทำยังไงแล้วเราจะเอาทุนที่ไหนไปซื้อเกี๊ยวมาขายอีกอะ
เอาเป็นว่าแกเชื่อฉันได้เลยเพราะว่าฉันเนี่ยมีลางสังหรณ์ว่าจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่
สาธุ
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 ฉันประชดอย่ะ
อย่าลืมเอาเกี๊ยวใส่ถุงให้ป้าเขาด้วยอ่ะ
เออเท่าไหร่นะ
50
สวัสดีเพื่อน ป้าที่มา แต่ว่าแกเอาชุดละ3
พวกแกฉันถูกหวย ฉันถูกหวยฉันถูกหวยแก ฉันถูกหวย
แหม กรี๊ดดีใจอย่างกับถูกรางวัลที่หนึ่งตกใจหมด
ก็ใช่ ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง2 ใบ12 ล้านแก
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
จริงปะเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิ
ไหนไหน เฮ้ยจริงด้วยเหรอป๊อป
เฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งจริงด้วยอ่ะโด เฮ้ยแกดีใจด้วยนะ
นี่ป๊อปดีใจด้วยนะแก
รวยแล้วเว้ยรวยกับเขาสักทีด้วย
เฮ้ยต่อไปนะฉันจะไม่ต้องมานั่งลำบากขายเกี๊ยวทอดร้อนๆอีกต่อไปแล้ว ทำสัญญาว่าก็ ไงอะต้องทำไงอะต้องทำไง เอาขึ้นเงินขึ้นเงินขึ้นเงินเดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวฉันมา
ขายเกี๊ยวทอด มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะแก
มันน่าจะลำบากแก สภาพ เฮ้ยเกี๊ยวป้าลืมไปเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ป๊อป รถสวยเชียวนะ ซื้อใหม่เลยเหรอ
ใช่ พอดีว่าฉันซื้อรถมา2 คันน่ะ วันนี้เอารถยนต์มา แล้วก็อีกคันนึงเนี่ยเป็นมอไซค์ป้ายแดงเลยนะอ๋อแล้วนี่ฉันซื้อบ้านแล้วด้วยนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยฉันจะย้ายเข้าไปอยู่ละ
โหทำไมแกซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ
ก็คนมันรวยอะนะ นี่ก็ว่าจะไปซื้อมือถือสัก2 เครื่อง กระเป๋าแล้วก็รองเท้า
เผาๆบ้างก็ดีนะแก ฉันรู้ว่าแกมีเงินเยอะ แต่ถ้าจะใช้เยอะขนาดเนี้ย มันจะหมดได้นะ
อ๋อยนี่ ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอกนะ ห่วงแต่ตัวพวกแกเองดีกว่าเนาะ อ๋อและนี่ วันนี้ฉันไม่นอนบ้านแกนะ ฉันจะไปนอนโรงแรมคืนละ10,000อะพอดีว่าบ้านพวกแกมันร้อนไม่มีแอร์ฉันนอนไม่ค่อยหลับ
แล้วแกจะไม่มาช่วยพวกฉันขายเกี๊ยวทอดแล้วเหรอ
โอ้ยพี่หวาน ฉันน่ะไม่ใช่ป๊อปคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ ฉันมีเงินตั้ง12 ล้าน จะมาให้ยืนขายเกี๊ยวทงเกี๊ยวทอดลำบากตากลมตากแดดแบบนี้ไม่เอาหรอกจ้ะอ๋อ แล้วนี่ฉันก็ว่าฉันจะอยู่เฉยๆสักปีหนึ่งอะนะ
ฮะ นี่แกอยู่ว่างๆปีหนึ่งเลยเหรอ ยังไงก็บริหารเงินดีๆแล้วกัน ซื้อรถซื้อบ้านซื้อทุกอย่างแล้วอะ แล้วแกเหลือเงินกี่ล้านล่ะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ5 ล้าน แต่ว่าฉันมีบ้าน ฉันมีรถ มีทุกอย่าง เป็นของตัวฉันเอง ก็ไม่ต้องมีหนี้มีสินอะไรนะ ก็อยู่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ลำพังพวกแกเนี่ย ขายแค่เกี๊ยวเนี่ย อย่ามาสอนอะไรฉันเลยเนาะ ฉันจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน
ฉันไม่ได้สอน พวกฉันสองคนก็แค่เป็นห่วงแก แล้วก็หวังดีกับแกนะเว้ยเนี่ย
หวังดี หรือว่าอิจฉากันแน่ฮะ นี่ ก่อนจะหวังดีกับคนอื่นเนี่ย เอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะ ทุกวันเนี้ยยังขายแค่เกี๊ยวทอดอยู่เลย อ๋อแล้วก็เอาเกี๊ยวให้ฉันด้วยนะ แจ็คพอตแตกอุ้ยทำไมได้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย
แกตื่นเต้นอะไร อย่าบอกนะว่าแกถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วอะ
เปล่าหรอก ฉันก็แค่ ลงทุนตามภาษาคนรวยอะไรอย่างเงี้ย
ป๊อปแกลงทุนอะไรหรอ ทำธุรกิจอะไรอ่ะ ให้พวกฉันสองคนไปเป็นลูกจ้างได้ไหม
บอกพวกแกไปเนี่ยพวกแกก็ไม่รู้หรอก นี่พวกแกรู้ปะฉันลงทุนไปแค่แสนเดียวได้กลับมาตั้งหลายแสนแน่
ป๊อป นี่ แกเล่นพนันออนไลน์เหรอ
นี่ เขาเรียกว่าการลงทุนที่มีผลตอบแทนแบบคุ้มค่าอะ เอางี้ไหม พวกแกสนใจปะล่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยฉันเหลือตังค์ประมาณ5 ล้านใช่ไหมที่บอกพวกแกเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น10 ล้านแล้วจ้ะ
ป๊อป แกได้เยอะแล้วนะเว้ยฉันว่า แกเลิกเล่นเถอะ เงินตั้ง10 ล้านแกใช้ได้ทั้งชาติแล้ว
นี่ ฉันจะบอกให้นะนี่ขนาดฉันเพิ่งเล่นนะเนี่ย ฉันยังได้ตั้งหลายล้านแกจะให้ฉันพอแค่นี้ได้ไงฮะ
โชคไม่ได้เข้าข้างแกตลอดนะ ถึงมันจะได้มาง่ายๆตอนเนี้ยแต่สุดท้ายมันก็เอาคืน
ใช่ วงการเนี้ย มันไม่ยอมเสียเปรียบเราหรอก ถ้าเราหยุดเล่นได้ เราก็ชนะมันด้วย
นี่ พวกแกอย่ามาขัดลาภกันได้ปะ อ๋อ หรือว่ายังไง อิจฉา เห็นฉันได้เงินเยอะรวยขึ้นรวยขึ้นต่างจากพวกแกที่ขายเกี๊ยวทอดงกๆแบบนี้ใช่ปะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะป๊อป ตอนเนี้ยแกก็รวยแล้วมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอะแค่นี้แกก็ใช้สุขสบายไปทั้งชาติ ฉันว่าแกพอเหอะ
ถ้าไม่ได้อิจฉา ก็ไม่ต้องมาห้ามฉันเล่น ต่อไป ฉันจะรวยรวยรวยกว่านี้อีก
ฉันถือว่าฉันเตือนกันแล้วนะ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยเสียไปตั้ง3 ล้านแล้วอะ โอ๊ย เหลือเงินแค่5 ล้านเองอะ ไม่ได้ละ รอบนี้ฉันจะเอาเงินฉันคืน เติมก่อนนะ5 ล้านไปเลยเอาให้หมดบัญชี โอ๊ย โอ๊ยหมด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 ไม่เหลือแล้ว เงินฉัน ฉันจะเอาเงินกลับคืนมาให้หมดเลย เหลือบ้าน รถ ฉันจะขายให้หมดคอยดูนะ ฉันจะเอามาเติมฉันจะเอาคืนให้หมดเลย
ป้าสั่งกี่กระปุกเนี่ยสาม
หวาน โด
อ้าวป๊อป ทำไมแกเดินมาแล้ว ทำไมสภาพเป็นแบบนี้มีรถทำไมไม่ขับรถมา
นั่นดิ
ฉัน ขายรถขายบ้านไปหมดแล้วอะแกฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
อะไรนะ นี่เงินเป็นสิบสิบล้านเลยนะเว้ย ยังไม่ถึง3 เดือนแกใช้หมดแล้วเหรอ
อย่าบอกนะ ว่านี่ แกเสียพนันออนไลน์อะ
ยังไม่เหลืออะไรแล้วอะพวกแกฉัน หมดตัวฉันไม่เหลืออะไรฉันไม่เหลือใครฉันไม่อะไรเลยแต่ตอนนี้แค่ไม่เหลืออะไรเลยอะ หมดตัวหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรนะแก แกมาขายเกี๊ยวทอดกับพวกฉันก็ได้ ไปเข้าบ้านก่อน
โอ้ย